ก็ไหลออกมาเลยไหลไหลไหล
อันนี้อะไร วันนี้วันที่5วิตกวิจาร เป็นทางปิดกั้นของมรรค สติและลมรูปนอก
เข้าใจไหม
วิตกวิจารเป็นทางปิดกั้นของมรรคสติและลมรูปนอก
ใครเข้าใจบ้าง
ถ้าโยนิโสอยู่เขาเองมันเขาจะเข้าใจ
เจ้าเข้าใจไหมนี่
เข้าใจปิติสุขเป็นทางปิดกั้นของมรรครูปนาม ปิติสุข เป็นทางปิดกั้นของมรรครูปนาม เอกคตาเป็นทางสุดของรูปนาม เอกคตาเป็นทางสุด ของรูปนาม ทางสุดคืออะไร ทางสุด ในความหมายของตัวเองอะความเข้าใจ ทางสุดของรูปนาม ฮะ ทางสุดเข้าใจไหม
ก็คือ
ก็บอกแล้ว
สุข ของรูปใน
ก็ฟังซื่อๆจริงๆเนาะ ทางสุดของรูปนามอ่ะมันก็จะรู้การเกิดดับไง การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไง
ปิติสุขอันนี้หรือเปล่าทั้งสุดๆไหม
การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของวิตกวิจาร การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของปิติสุข และมันก็จะเหลือแค่อารมณ์เดียวที่เป็นเอกตาที่เป็นปัจจุบันในความรอบ นั้นมันเป็นทางสุด สุดบนสุดล่างสุดเปิดสุดปิดสุดเกิดสุดดับ อันนี้คือเอกคตา ส่วนอุเบกขาญาณคือความว่างเป็นที่สิ้นสุดของรูปนาม ส่วนอุเบกขาญาณคือความว่าง เป็นที่สิ้นสุดของ รูปนามเพราะอะไร เพราะคำว่าอุเบกขาญาณมันเป็นญาณที่ คือ เราทรงเอกคตาอยู่ไหมทรงลมอยู่ทรงลมความรู้รอบรู้อยู่ แล้วเราเฉยในรู้ของลม
ความว่างตรงนั้นน่ะเป็นญาณ
แล้วเราเฉยใน ลมของตัวเอกคตานั่นคืออุเบกขา
วิตกวิจารปิติสุขนี่เป็นฌาน
ค่ะ
ว่างนี่เป็นญาณ
ว่างเป็นญาณ ก็แม่หน่องก็จะให้รู้ว่าถ้าอธิบายต่อจากพ่อคือวิตกวิจารปิติสุขเป็นอารมณ์ของเอกคตาที่รู้ละอยู่อย่างนั้นคือการรู้และละอยู่งั้น แต่เมื่อละเอกคตาความรู้ตรงนั้นแล้วมันจะเป็นญาณที่ว่าเป็นญาณนี่หมายถึงว่ามันเข้าอุเบกขาญาณ ไม่เข้าอุเบกขาญาณยังไม่เข้าอุเบกขาญาณเข้าอุเบกขาเฉยๆ
เหยียดขา
อุเบกขาคือความว่าง
ความว่าง
ความว่าง ความว่างตัวนี้เป็นความว่างที่ละจากวิตกวิจารปิติสุข วิตกวิจารปิติสุขเข้าไปรู้อารมณ์รู้ ของเอกคตา ละจากเอกคตาเข้าอุเบกขาคือละจากเอกคตาละจากลมรู้เข้าสู่ลมว่าง เข้าใจไหม เข้าสู่ลมรู้จากลมรู้เข้าสู่ลมว่าง เมื่อลมรู้กับลมว่าง เป็นรอบของมันอีก อยู่เต็มกำลังเต็มรอบอยู่ที่ปัจจุบัน เมื่อรอบของมันอยู่ที่ปัจจุบันเฉยในรู้เราก็เฉยอยู่ซื่อๆในรู้ของอุเบกขาแล้วก็ของเอกคตาให้มันรู้สุดรอบสุดรอบก็คือรู้การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือการเฉยในรู้นั้นก็มันรู้ก็รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆเมื่อรอบนั้นรู้ซื่อๆเป็นมัชฌิมาเป็นมัชฌิมาไม่สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งไม่สุดโต่งไปทั้งรู้และไม่สุดโต่งไปทั้งว่างไม่สุดโต่งไปในรูปและไม่สุดโต่งไปในนามตัวนี้จะเป็นรู้ที่เข้าสู่อุเบกขาญาณเมื่อมันถูกวางแล้ว มันก็จะเข้ากระเถิบเข้ามาสู่ปัจจุบันอีกเพราะฉะนั้นปัจจุบันมีสามระดับสามระดับแล้วนะสามระดับคือปัจจุบันของเอกคตาเป็นรูปรู้ ของลม ปัจจุบันของอุเบกขาซึ่งเป็นรูปวางจากรู้ของลม แล้วก็ปัจจุบันของอุเบกขาญาณเป็นรูปลมแลรูปรู้แลรูปว่างของลม ที่ถูกวางแล้วเป็นอุเบกขาญาณเป็นสามระดับ อันนี้คือสามระดับแล้วอันนี้ลมเป็นสามอารมณ์แล้วนะ ลมเนี่ยเป็นสามอารมณ์ซึ่งอยู่ ในตัวมันที่อยู่ในรอบของมันรอบเดียว รอบเดียวซึ่งอยู่ในวินาทีนั้น ที่เป็นปัจจุบัน
คือเป็นอันเดียวกัน
เป็นอันเดียวกัน ซึ่งมันจะเข้าใจยากแต่ถ้าไม่สามารถที่จะรู้ในกองลมรู้ในอารมณ์ของกองลมเข้ามีกี่อารมณ์ออกมีกี่อารมณ์เมื่อเข้าแล้วสุดตรงนั้นสุดตรงนั้นเป็นอารมณ์ของลม ลมยังไงเมื่อลมสุดตรงนั้นเมื่อว่างของลมเป็นอารมณ์ยังไงจะไม่เข้าใจตัวนี้เลย เพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนระหว่างรูปสู่นาม จากรูปสู่นามแล้วแลรูปนามทรงว่าง ทรงว่างของรูปนาม ตัวนี้ก็คือเป็นการละรูปโดยสมบูรณ์เข้าสู่อะไรปากประตูของพระนิพพาน ตัวนี้จะเข้าไปทรงที่เขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่าสุญญอะไรนะพ่อสุ
เนี่ยตายนะ
ญญตาสุญญตาเนาะ
อืม
ที่ภาษาสมมุติเขาเรียกว่าสุญญตา ความว่างตัวนี้เป็นสุญญตา
หรือเจตสิกเขาเรียก
สุญญตาตัวนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้นของรูปกาย
ต้นของรูปนามตนเอง
ของรูปกายของรูปกายก็คือยังอาศัยขันธ์ห้ายังอาศัยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟในการที่เราจะวิปัสสนาขันธ์เพราะว่าเมื่อสามารถเข้ามาสู่สุญญตาที่เป็นปัจจุบันระดับ3ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีญาณในการวิปัสสนารูปนามที่วิปัสสนาเหตุของอริยมรรคก็คือ อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยมันจะเข้าใจตรงนี้เลยเข้าใจตรงนี้แล้วมันจะวิปัสสนา เมื่อวิปัสสนาตัวนี้แล้วเนี่ยนี่คือเป็นการค่อยๆล้างอาสวะรูปอาสวะนาม เพื่อเข้าเตรียมตัวเข้าสู่อาสวะธาตุที่เป็นธาตุของใจ ของใจนั่นคือเป็นต่อช่วงอีกต่อหนึ่งก็คือจากกายสู่ใจ ยังไม่ต้องถึงจิตนะจิตสังขารยังไม่ถึงนะ อันนี้จากกายสู่ใจ เนี่ยตรงนี้ทำยังไงที่จะมีความตั้งมั่นพ่อบอกว่าวันนี้เป็นวันพ่อ เป็นวันพ่อ ลูกทุกคน ลูกทุกคน ถ้าเป็นลูกของกายภายนอกเป็นลูกของรูปตัณหา แต่ถ้าเป็นลูกของกายภายในของใจเพื่อคือเข้าสู่ว่างความว่างของใจเป็นรูปของพระสัทธรรมของพระบรมศาสดา อันนี้คือมันแยกกันชัดอยู่แล้วอันนี้เป็นทางเดินของอริยมรรค ลูกพวกเราเป็นลูกของพระสัทธรรมของพระบรมศาสดา ทีนี้ในแนวของพระสัทธรรมเราจะดำเนินชีวิตดำเนินความเพียรดำเนินความตั้งมั่น ดำเนินความ ความทวนกระแสทุกข์ ไปได้มากแค่ไหน
ไม่ประมาท
จาก กายเข้าสู่ใจทุกข์มาก ทุกข์กับการทรงรู้ในพระสัทธรรมทุกข์กับการที่เราจะรู้ตามเหตุเพื่อที่จะละเหตุในแต่ละเหตุ เพราะการละเหตุทุกวินาทีทุกกรณีอารมณ์ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเกิดแต่เหตุเนี่ยมันมีตลอดทุกวินาที ถ้ามันไม่มีเหตุจาก ธรรมของการละเหตุภายนอกที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจจากผู้อื่นผู้ใด มันก็จะเกิดจากเหตุของนามรูปคือภายในของสติสมาธิที่เราตั้งมั่นในความตั้งมั่นของเราเนี่ยทุกข์มันสองระดับ ทุกข์เราเป็นทุกข์ของรูปกายของปุถุชนภายนอกและทุกข์ของรูป ของนามรูปของพระสัทธรรมของพระบรมศาสดา ลูกสองลูกเนี่ยเราจะตั้งมั่นให้รู้ว่าลูกภายนอกลูกภายในเป็นยังไง ลูกของพ่อลูกของแม่เป็นยังไง ลูกของพ่อลูกของพ่อลูกของแม่ของรูปรูปของพ่อรูปของแม่ของนาม เข้าไปสู่ความว่างที่เป็นจิต จิตที่แท้จริง มันก็เป็นระดับที่สี่ซึ่งอันนั้นละเอียด อันนั้นละเอียดที่สุดเพราะว่ามันเป็นระดับของความว่างจากจิตตสังขาร เราจะเดินทางยังไงที่มันจะเข้าไปสู่ตรงนั้น เพราะว่าทุกข์จากรูปกายเนี่ยกว่าจะล้างอาสวะรูปนามของขันธ์ห้าเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณในเหตุแต่ละเหตุของอริยมรรคเนี่ย มันมากมากมายมหาศาลเหลือเกิน ในรูปของรูปกายเนี่ยของนามรูปกี่ภพกี่ชาติมันจะไหลมาหมดเลย มันจะไหลมาเข้าสู่สติสมาธิถ้าสติสมาธิมีความตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันได้เป็นหนึ่ง วินาทีไม่มีหนึ่งไม่มีหนึ่งไม่มีสองไม่มีสามไม่มีสี่มีความเป็นศูนย์ในสุญญตาของวินาทีนั่นคือปัจจุบันที่แท้จริงจะสามารถล้างอาสวะขันธ์ได้ อย่างเต็มกำลัง แต่ถ้าวินาทีมีอารมณ์แทรก จากศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีถึง100เนี่ย บอกได้เลยว่า อาสวะขันธ์ตรงนั้นสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งบางทีคุณก็ล้างแต่รูปคุณบางทีคุณก็ล้างนาม ล้างนามคือไปแค่ทำใจให้มีความสุขกับความว่างก็ไปติดสุขตรงนั้นก็ไม่รู้ตัวอีก ไม่รู้ตัวไปติดสุขอันนั้นไม่ใช่ทางของพระสัทธรรมที่จะเป็นเส้นทางของอริยมรรค ที่จะเข้าไปสู่การล้างอาสวะให้สิ้น
ความดับทุกข์ได้
มันไม่สามารถดับทุกข์ได้เพราะการดับทุกข์มันจะต้องมาดับทุกข์ที่รูปกายสังขารปัจจุบันของภพมนุษย์ มันจึงต้องให้รู้เอกคตาและอุเบกขาแล้วแลรูปกายอยู่ในความว่างของปัจจุบันที่เป็นสุญญตาก็คือละจากเอกตาและอุเบกขาเข้าสู่อุเบกขาญาณให้ได้ ตัวนี้คือตัวที่สำคัญที่พ่อวันนี้เป็นวันที่เป็นวันสมมุติของพ่อพ่อให้ตัวนี้มาแต่แม่หนองมาอธิบายยืดยาวมากเพราะว่า มันไหลเข้ามาให้เราได้อธิบายให้รู้ถึงความละเอียดแต่นี่ไม่ได้ละเอียดมากเลยนะ มันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งเพราะมันเป็นแค่ของรูปกายนี่ยังไม่เข้าไปสู่รูปใจรูปจิตเลยนะจิตสังขารยังไม่ได้เข้าเลยนะ นี่เข้าไปสู่แค่ความตั้งมั่นของรูปกายเฉยๆเพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปสู่อุเบกขาญาณ เข้าไปสู่ตรงจุดที่เราจะล้างอาสวะขันธ์ เพราะว่าถ้าขันธ์ของเราไม่ว่างจากรูปแล้วอะเราจะเข้าไปสู่การละ สังโยชน์แต่ละสังโยชน์ ที่ละเอียดเนี่ยมันยาก เพราะสังโยชน์สักยทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตามาสของสังโยชน์ของพระโสดาบัน มันก็ต้องอยู่ณตรงจุดเนี้ย และสังโยชน์ต่อไปถ้าพูดง่ายๆก็คือสังโยชน์ของการ ละของความรักโลภโกรธหลง ของสกิทาคาเนี่ย สกิทาคามัคเนี่ย
ละฐานไง
มันจะไม่สามารถเข้าไปสามารถละไปถึงใจที่มันจะละได้เด็ดขาดจากอารมณ์ของรักโลภโกรธหลง ที่เป็นอารมณ์จริงๆที่มันอยู่ภายใน เพราะว่าเราไม่สามารถผ่านจากรูปเข้าสู่ใจ มันเลยไม่สามารถไปวางใจได้ ทีเนี้ย
ถ้าตั้งฐานไม่ได้ตั้งฐานไม่ได้ก็ไปหลงฐานนั่นแหละโลภโกรธหลงมันเกิดจากฐานนั่นแหละ
โลภโกรธหลงอันนั้นเป็นโลภโกรธหลงภายในของรูปนาม เพราะว่าโลกรักโลภโกรธหลงภายในของรูปนอกอ่ะมันเป็นแค่อารมณ์ธรรมดาที่ปุถุชนทั้งหลายอย่างพวกเราทั้งหลายเคยผ่านมาเราก็จะเข้าใจ ว่าเดี๋ยวไปโกรธคนนู้นไปเกลียดคนนี้ไปชังคนนู้นไปปรามาสคนนู้นไปเบียดเบียนคนนู้นไปพยาบาทคนนู้นอันนั้นเป็นความรู้สึกที่เป็นตัวสมมุติที่อยู่กับปุถุชน แต่จริงๆความรักโลภโกรธหลงที่อยู่ในพระสัทธรรมของพระบรมศาสดาคือภายในรูปนามมันมีตัวที่เราจะเข้าใจเข้ามีความรู้สึกเข้าใจของรูปนามเลยว่ารักโลภโกรธหลงของรูปนามเป็นยังไงอันนั้นเป็นตัวที่มันจะเข้าไปสู่การละสังโยชน์ของมรรคเพื่อเข้าสู่ผลรักโลภโกรธหลงของสกิทาคาที่ชัดเจนมาก ชัดเจนมากแล้วละได้จริง จิตใจเราจะว่างได้จริงอันนี้มีผู้ปฏิบัติที่เข้าถึงตรงนี้แล้วสามารถมาการันตีในพระสัทธรรมตรงนี้ได้บ้างแล้ว ในภพนี้ ซึ่งสามารถศึกษาได้กับพวกเรากันเองที่ยังอยู่ตามบ้านเรือนที่เข้ามาศึกษากับพ่อ หรือพวกเรากันเองที่อยู่ในระดับของพวกเรากันเองบางคนเท่านั้นเอง น้อยคนนะที่จะเข้าไปสู่ตรงนี้ได้ไม่ใช่ว่าเข้าไปได้ง่ายๆเพราะว่าหนึ่งนี่น่ะเนี่ยขนาดนั่งกันอยู่เนี่ย นั่งพูดนั่งจากันยังเข้าไปติดนิวรณ์แล้วอะ นิวรณ์เนี่ยเป็นตัวกั้นธรรมเลยนะ ปิดกั้นธรรมธรรมจะสะดุดเลยเพราะไม่สามารถมีความตั้งมั่นที่จะอยู่กับปัจจุบันของรูปนามเลย ของเอกตาอุเบกขาและแลรูปกายอยู่ นิวรณ์มาตั้งแล้ว แต่ถ้าพูดถ้าไม่สามารถเข้าตั้งตรงนี้ได้ก็ฟุ้งซ่านรำคาญใจมาอีกแล้วนอกจากง่วงเหงาหอนอนฟุ้งซ่านรำคาญใจ วิตกวิจารอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้ตัวพวกนี้นี่ตัวปิดกั้นธรรมทั้งนั้น ปิดกั้นธรรมทั้งนั้นจะเข้าใจในอารมณ์กันบ้างไหมล่ะ อันนี้เป็นอารมณ์อะไรเป็นอารมณ์ของความไม่รู้รอบในกองลม
ก็เถียงไม่มี ก็เถียงไม่มี
ถ้าเราไม่อาศัยลมให้เป็นที่อยู่เป็นเครื่องอยู่เป็นบ้านของเราแล้วเราจะไปติดตัวพวกนี้หมดเลย เพราะเราไม่มีที่อยู่มันก็จะไหลไปตามอารมณ์พวกนี้มันก็จะไปปิดกั้นธรรมที่มันจะไหลเข้าไปสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงภายในได้ เพราะว่ามันโดนดักไว้หมดแล้วที่รูปกายเพราะรูปกายเนี่ยเป็นตัวสื่อ เพราะมันยังไม่สามารถเข้าไปสู่ใจได้เนี่ยรูปกายมันเป็นตัวสื่อถ้าไม่ตั้งมั่นไม่มีความตั้งมั่นมันไหลเลย ไหลเข้าสู่นิวรณ์ห้า ตัวนี้สำคัญที่สุดขนาดนั่งกันอยู่เนี่ยยังเกิดกันได้ พูดเปล่าเปล่าเปล่าไม่หนองพูดชัดนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ชัด พูดเปล่าๆอย่างเงี้ย ก็ยังสามารถยังไหลเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ อันนั้นบอกได้เลยว่าสุดโต่งไปทางนามรูป ทางนามรูปก็คือเข้าไปสู่ความว่างของใจที่ไม่ผ่านรูปกายแม่หนองบอกแล้วว่าการล้างอาสวะที่อาสวะขันธ์ ของรูปให้ชัดเจนที่สุดคือต้องมาล้างที่รูปภพปัจจุบันคือขันธ์ห้า เข้าไปล้างที่ใจไม่ได้เข้าไปล้างที่ใจก็ไปติดสุขอีกปิติสุข แต่ถ้าเข้ามาล้างที่อาสวะขันธ์ห้าทรงเอกตาอุเบกขาแล้วแลรูปกายอยู่จะล้างทั้งวิตกวิจารปิติสุขมันจะรู้และละอารมณ์นี้ไปเลย เพราะมันอยู่กับปัจจุบันของความว่างของปัจจุบันที่เป็นอุเบกขาที่มันรองรับระหว่างอุเบกขาเป็นอุเบกขาญาณที่มันรองรับ มันเป็นความว่างของระดับที่สามที่มันมารองรับระดับที่หนึ่งระดับที่สองตรงนี้ต้องเข้าใจในอารมณ์ถ้าไม่เข้าใจในอารมณ์ ก็จะเข้าไปติดกันอีก นี่แหละคือการตกค้างของสัตว์ที่ไม่สามารถที่จะผ่านในแต่ระดับของอารมณ์ แค่รู้ลมอานาปานสติให้เข้าใจลม ทำให้มากรู้ให้มาก รู้เท่าไหร่เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นรู้ให้ชัด สูดเข้าในกองลมตอนที่สูดเข้ามาเนี่ย กี่ระดับของการสูดเข้ากี่อารมณ์ในขณะที่สูดเข้าอารมณ์แตกต่างกันเลยนะ ลองสังเกตดูเวลาเราสูดเข้าลมเนี่ยมันจะมีความหนักเบาของลมเกิดขึ้นรู้เปล่าว่าอารมณ์ตรงนั้นเป็นอารมณ์ของการเกิดภพเกิดขึ้นหมดเลยกว่าเราลมมันจะเข้าไปสุด แล้วเราสามารถแล้วกว่าเราสุดตรงนั้นเป็นสุดของการเกิด แล้วเราจะการเกิดตรงนั้นมันว่าง เราจะทรงความว่างเพื่อให้ความสุดนั้นไม่สุดไปว่างเราก็ต้องต่อสุดของรู้เพื่อต่อสุดของว่างเพื่อต่อรู้ของว่างคือรู้กับว่างต้องให้ต่อเนื่องกันเพื่อให้มีความรู้รอบรู้ในกองลมให้เป็นหนึ่งเพื่อให้อยู่กับปัจจุบันที่เป็นอารมณ์เดียว
อย่าให้มันว่างไง อย่าให้มันดับ อย่าให้มันดับถ้ามันดับมันจะเกิดอีก
ใช่ มันจะไม่
ความหมายอ่ะ
ที่เพราะคำว่าเกิดอีกเพราะว่ามันจะไหลเข้าไปสู่ภพของการเกิด การเกิดของสัตว์มันก็จำแนกสัตว์ ถ้าเรามีอารมณ์ถ้าเราหลุดลมตอนนั้นถ้าเราไปโมโห อบายภูมิรองรับ ถ้าเราไปวิตกวิจารอบายภูมิก็รองรับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการวิตกวิจารนั้นการออกไปสู่ฌานไงไปสุดโต่งของฌานวิตกวิจารคือฌานหนึ่งฌานสองฌานหนึ่งแล้วน่ะถ้ายิ่งไม่สามารถต่อรู้รอบรู้ในว่างนั้นได้มันก็บางทีมันก็ไหลเข้าไปสู่ปิติสุขนั่นก็เป็นอบายภูมิอีกเหมือนกัน เพราะไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันของลมภายในได้ ไม่สามารถอยู่กับความเป็นหนึ่งของเอกคตาที่รู้รอบรู้ตรงนั้นได้ มันก็เลยเข้าไปอยู่ในอบายภูมิทั้งวิตกวิจารปิติสุขอันนั้นคือเป็นอารมณ์ของฌานทั้งนั้นไปติดฌานก็ว่าได้ไปติดฌาน ไปติดฌานตรงนั้นไม่สามารถว่างจากฌานได้ ฌานที่สี่ฌานที่สี่เป็นฌานที่เอกคตาเข้าสู่ฌานที่ห้าก็คือการอุเบกขาสี่กับห้า
สี่สี่เอกตาอุเบกขา
สี่เนี่ยเอกคตาอุเบกขาเนี่ยระดับฌานเนี่ยเอกคตาอุเบกขาเนี่ยเป็นฌานที่รู้ฌานแล้วละฌาน เพราะเป็นกลางที่สุดแล้ว
เนี่ย
เพราะมันเป็นช่วงต่อของรูปและนาม เป็นช่วงต่อของรูปและนาม เนี่ยอย่างพ่อทำเนี่ยคือมันเป็นช่วงก้าวย่างระหว่างรูปและนามฌานที่สี่เนี่ยเป็นฌานที่เอกคตาและอุเบกขาและแลรูปกายอยู่คือเป็นการรู้ในรูปแล้วก็ว่างในนาม ตัวเนี้ยถ้าใครไม่สามารถทรงตรงนี้ได้จะสุดโต่ง สุดโต่งตรงนี้ล้างอาสวะไม่ได้ แม่หน่องบอกได้ชัดเจนเลยว่าไม่สามารถล้างอาสวะได้เลย เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ให้มากๆลมเท่านั้น ให้ศึกษากองลมให้ชัด ไม่ใช่แค่สูดลมเข้าสูดลมออกสูดลมเข้าสูดลมออกแต่แรกๆน่ะอย่าเพิ่งไปวิตกวิจารณ์อย่าเพิ่งไปเข้าใจอะไรมากให้รู้ลมให้ต่อเนื่องระหว่างสติกับลมจับสติและลมให้กำหนดรู้อยู่กับการกำหนดรู้ต่อเนื่อง
ให้มันพ้นจากนิวรณ์ก่อน
ทุกวินาทีทุกกรณีอารมณ์ให้พ้นจากนิวรณ์ตรงนี้ให้พ้นจากธรรมดำตรงเนี้ยนิวรณ์ห้าธรรมดำตรงเนี้ยเพราะว่ามันกว่าจะผ่านธรรมดำตรงเนี้ยเข้ามาสู่รอบลมเนี่ยมันยาก
มันตื่นแล้ว
ยากยากมาก นะ
มันตื่นแล้ว
เข้าใจ อันนี้แม่หน่องก็พูดเยอะแม่ชี
สา
สาธุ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 โมทนาสาธุ
ว่าเดี๋ยวมันตื่นอ่ะ
สาธุเด้อ เป็นอะไรเป็นของฝาก
ของฝาก
ปีใหม่เหรอ
ปีใหม่ของลูก
โอ้สาธุ ของฝากปีใหม่ ของฝากสมมุติวันพ่อด้วยและเป็นของฝากปีใหม่ด้วยสาธุ
วันแม่ วันแม่ด้วย แม่น้อง